3 2 1 สวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับใครอยู่กับ BlackDevils Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดแบบเกาะลอยฟ้าครับเมื่อกี้ก็ได้เล่นไปแล้วนะครับแต่ว่ามันลงไม่ได้ครับ
ก็ลงไม่ได้ก็อันนี้ครับที่เป็นแบบนี้ก็ได้ทำไอ้นู้นครับก็เลยลงไม่ได้นี่ต้นไม้ที่มีเยอะก็ ขุดแล้วก็ได้นู้นครับที่เห็นสองคนก็คุณจะพาเขาไปไหนนะไปส่งทหารไหม
ครับผม
คุณจะพาไปส่งทหารครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปกับพวกเรา
นี่เนื้อที่ผมก็เสกครับ คุณต้นไม้เลยครับ
โอ้คุณ
เอาครับดูครับ
จะพาเขาไปส่งทหารก็เลยไม่ได้มาเล่นครับ
แต่ถ้าคุณจะมากลับเมื่อไหร่ก็จะถ่าย
เขาจะเป็นผู้ใหญ่ไหมจะไปส่งทหารนะครับ
ไม่ได้มั้ง เขาก็ทำแบบทำ
ทำอะไรครับทำสอเสือน้ำหน้าครับ
ครับผม เดี๋ยวผม
น่าระวังมากเลยครับตรงนี้
โอ๊ยทำไมเนี่ยโอ้ยลืมอ่ะ ทำไมมันอยู่ไหนละอ๋อเข้าตัวแล้วเหรอ
ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าพวกเราก็บางครั้งก็พูดคำหยาบบางครั้งก็ไม่พูดคำหยาบครับ
เออเบอร์หิวข้าวอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยตอนนี้
อ๋อ ผมก็
นี่ก็ตี 12แล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมี3มี4แล้วครับ
<laughs>
12อะไรครับผมเห็นที่3ที่4
ผมก็แกล้ง
คุณมองยังไงเนี่ย ผมก็ต้องถึงต้องการ
ผมก็ฟาร์มหินเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวอันนี้มันเหมือนเองครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำเอาผมก็เอาไม้ไปต่อเติมบ้านก่อนนะครับ
เอาหินเลยครับ
เอาไม้ไปครึ่งนึงก็พอ
เอาไม้ก็ได้
เอาไม้ไป
เราจะไม่เป็นเกาะใหญ่เลยนะ
10 เอาไม้ไปแค่14ก็พอนะครับ ไม่เอาไปเยอะ ต่อเติมให้เป็นเกาะใหญ่ครับเกาะใหญ่
ไอ้วัวบ้า
คุณว่าวัวครับ
มาทำเชี่ยอะไรนี้เนี่ย
ผมก็ขอไปด้วยนะครับผมไม่สุภาพ เนี่ยครับคุณสุภาพเราได้จากใครครับ
ก็อยากคุณจะฟ้าครับผม
ครับ ใครไม่สุภาพเราได้จากคุณเจ้าฟ้าครับ
ก็เขาแบบเป็นเด็กออทิสติก
เขา สุภาพนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับผมแค่แกล้ง
เขาไม่ได้เด็กออทิสติกครับ อย่าไปแกล้งเขาเสีย เขาก็เป็นคนธรรมดา เหมือนเรานี่แหละครับ อย่าว่าเขาเสียครับ โอเคครับผมก็ได้ต่อเติมบ้านไม้
เดี๋ยวผมโอ้เหล็กมี42เองเหรอ
เฮ้ยคุณว่ายังไงนะ
เหล็กเอ้ยอินครับ
หินสิครับคุณไม่เชื่อพูดเอา part เมื่อกี้ที่ไม่ได้ถ่ายก็คุณ
อ๋อ ที่เป็นแบบนู้นอะผมบอกเลยมันแบบมันบั๊กันะ
ม นบั๊กไปเองครับ มันไม่รู้เป็นอะไรครับมันมั่วครับมันรู้ครับ
แต่ผมถ้าสมมติลงไปก็ถ้าผมตายก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว
ตอน
ผมก็ไม่ได้ลงไปเอาไดมอนด์ที่อยู่นั้นหรอก ตอนมีไดมอนด์ด้วยผมก็บอกเลยไปสำรวจมาแล้ว
ผมไปสำรวจแล้วเมื่อกี้ครับ ไปสำรวจแล้วครับว่ามันมี diamond อยู่สองครับ โอ้
ไม่ต้องการนะของแบบนั้น
ถูกต้องครับก็ผมก็จะเอาชีวิตรอดครับไม่เอาการทะเลแบบนั้นนะ ทำไมตอนนี้แอปเปิลหรือว่าอะไรมันไม่ตกลงมาเลยครับอ๋อตกมาแล้วครับต้นไม้หนึ่งต้น
กมรสน ลงเดงลงเดงอะเฮ้ย
ในการเดิมพันด้วยเหล็กสามก้อนมันจะแห่งชาตินะครับ
โอ้โหเกือบตกเลยไอ้ห่านเลย
ตรงนี้แล้วกันนะครับเพื่ออุดมสมบูรณ์ของ ชาติไทย
ผมก็โอ้ย
โอ้โหย เชน มาสักอันเลยเหรอครับ อ๋อนี่ก็ตั้งนี้แล้วกันนะครับพอขุดก็ เฉียงเอาเองนะครับ
คุณซินก็ไปขุดอะไรนะเขาเรียกขุดหินนะ
ไม่ขุด
ฟาง
ผมไม่มี pickaxe ครับอ๋อโอเคไม่ก็ได้ครับ
อ๋อผมให้ครับ
เอามาครับโอเค thank you ครับผม
ให้แล้ว ผมก็เป็นหวัดเป็นน้ำมูกนะ
วันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยปะเชน
แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับพอดีว่าโรงเรียนก็เปิดเรียนแล้วนะครับ
เหล็กผมหมดแล้วครับ
เดี๋ยวคุณพูดว่าเหล็กอีกแล้วเหรอ
เอ้ยหินครับทำไมเนี่ย
อ๋อถ้าคุณลืมพูดว่าหินว่าเหล็กถ้าพูดว่าหินว่า
ไหนคุณปลูกต้นไม้ยังเนี่ย
เหล็กก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่าเขาชอบพูดมั่วครับ
แล้วคุณเอาต้นไม้ไปไหนหมดเนี่ย
ไหนครับไหนไหนครับ นี่ครับ
หนึ่งต้นเองเหรอ
ใช่ครับได้หนึ่งต้นเองครับ
โอ้ยฝนตก
โอ้ผมเดินขุดแล้ว
ครับดาบดีไหมเนี่ย
อย่า
เอ้ยครับดาบไปทำไมเปลือง เอาเหล็กมาให้ผมดีกว่า
โอ้เจ๊
อะไรครับ
โทษทีนะครับที่พูดที่คุณลืมชอบพูดแบบนี้ ก็เขาชินตามปากแล้วนะครับ
What the fuck?
คุณลองไปดูคลิปนั้นดูสิครับ ที่
What the
คลิปที่เป็นเอาชีวิตรอดนั้นนะครับ EP 3นะครับ
แล้วก็ดูแบบเร็วๆครับมันจะ
ที่ ดูแบบเร็วๆครับมันจะเป็นแบบนี้ครับอะไรนะครับ
สนุกครับ
เลขอะไรนะครับเลข
ก็อย่าดีกว่าให้เขาไปดูเอง
อยู่ไม่ผมยกตัวอย่างครับ
มา
นะครับเลขอะไรครับเลข
นอนก่อนครับมานอนก่อนครับมานอนก่อนครับมานอนก่อนครับ
เดี๋ยวผมก็จะนอนไปพูดไปนะครับก็จะพูดว่านะครับเลขเดลิก3เลขการเดิมพันเลขเดลิก3ก็เป็นที่แห่งชาตินี่คือดูแบบตอนเร็วๆนะครับ ตอนเร็วๆก็จะเป็นนี้
เอาพี่แองมาให้ผมครับผมขุดต่อ
ไม่ครับไอ้วัวหัวตายครับ
เอา
ก็ไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะครับ
มึงทำอะไร ลงไปไอสัตว์ เหี้ย
ไม่เป็นไรครับหัวตัวเดียวก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้นู่นเห็นไหมครับเป็นน้ำน่ะ นั่นไง ที่ผมบอกมันจะแบบผมหลุดตอนนั้นน่ะ
บักครับ เอาครับ
โอ้ยนู่นเป็นเมืองเลย เห็นแทบเป็นเมืองเลยสัตว์
คุณ
นี่เซิร์ฟนี้ก็ผมเป็นคนสร้างเองครับเอาเหล็กมาครับเอ้ยเอาหินมาครับใส่ในกล่อง
แป๊บนึงครับเกือบหมดแล้วครับ
ขออีนอหิน
คุณเติมคุณต่อเติมครับเดี๋ยวผมก็จะอนุเองครับ
ใส่หินไปในกล่องครับ
คุณด้วยหินให้ผม2 อันโอเค ไป3 อันสิครับผมขออีกอันหนึ่งอัน อันเดียวผมขออันเดียวโอเค
อะไร
ครับผมจะขุดอันนี้ผมจะเอาอันนี้เพิ่มโอเค จะขุด คุณจะไปต่อเติมใช่ไหมครับโอเค
เจ้าวัวนั่น เหงาน่าดู
ไม่มีคู่ครับ
เพื่อนมันดิส
ผมฆ่าเองครับ เฮ้ยมาอีกเดี๋ยวก็โดนซะเลย อย่าดีนะครับบนตัวนี้ ดีไปแล้วทีหนึ่งครับ มันน่าจะวิ่งสนุกครับพอดีว่าพื้นที่กว้างเลยแหละครับตอนนี้ พวกเราได้คำหยาบมาจากใครนะ
ได้มาจาก ชัดฟ้า
ถูกต้องครับ
ก็เป็นหวัดนะ เดี๋ยวผมสร้างบ้านเลยนะ
โอเค
สร้างบ้านแบบเล็กๆมาก
โอเค ต้นไม้ตอนนี้ก็ไม่มีด้วย
นี่
เออขุดต่อขุดเลย นี่เป็นการเดินบันลือเด็กสามเกลือมันกินยา
เบืองว่ะ ขอ pickaxe มาขุดตรงนี้หน่อยมันเบือง
คลิปนี้ถ้าเร็วเกินไปก็ขออภัยนะครับพอดีว่ายังไม่กินข้าวเลยครับ
ทำสามพอเปลืองสัตว์ โอ้ยเบอร์ทอง ขอเหล็กอีกครับ
หินครับหิน
ขอหินอีกครับ ใส่หินมาเลย
ทำไมคุณต้องการหินจัง
ผมก็มาสร้างบ้านดิ
ในบ้านนี้เล็กจังครับอุตส่าห์ได้ตั้งเยอะ
ดูพื้นที่มั่งดิผมเอาไปต่อเติมขอบ เพื่อ กันเล่นนะ ฮะ คลิปนี้ก็ขอบอกเลยมันจะไม่ยาวไม่สั้นนะโอ้ยเหี้ย
ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ถึง10ก็ได้ครับกดไลค์ถึง10ถึง5ก็ได้ครับ เป็น
ขอ
บันดาลใจให้ทำคลิปต่อๆนะครับ
แรงบันดาลใจนะ
ทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ถ้าผมทำบ้านไม่เท่าก็ช่างมันนะ เพราะ ขี้เกียจมากเลยนะ อึ๊บ ปะโอ้ย จะอยู่ได้ปะวะ บ้านนี่แสนแคบ แต่ประตูก็ไม่ต้องทำก่อน ไหนขอย้ายเตียงก่อนนะ เตียงไหน เว้นที่ดีกว่าเอ้ยไม่ต้องเว้นแล้วช่างหัวมัน ใน มีไม้ครับในกล่อง น่าจะมีมั้งมีอยู่
ไม่มีครับ อ๋อมีนี่หน่อยไม่ได้
ครับประตู โอ้ยพื้นที่เต็มเหรอ เสียงวัวดังทิพย์เอง เฮ้ยวางมั่วแล้ววางมั่วแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทำอะไรนะ pickaxe ใช่ไหม ปึ๊บไปวางประตูกันเลย เห็นพอแล้วมั้ง
ยังได้ไม่ถึง30เลยเนี่ย
ฮะ30
ล้อเล่นจ้าบาเช เอาครับ
เยโด
เฮ้ย เดี๋ยวขอไปดูบ้านหน่อยครับ มันรู้สึกแบบแค่
เดี๋ยวค่อยขยายครับเพราะตอนนี้
ลูกครับยังเลยใช่ไหมครับในนู
ก็ครับก็ตั้งตรงนั้นแหละ
โอเคโอเค
ดีแหละ ถ้าตั้งในบ้านมันค่อนข้างจะรก
ไม้เดี๋ยวผมก็ไปต่อจากบ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้ครับ หินครับหินมีอยู่64กว่าก้อนเนี่ย ผมก็จะเอาโอ้โหนี่ครับ โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
อะไรเหรอ
นั่นนะ
ช่างหัวมันดิ
ช่างหัวมันได้กี่โลครับ
30ครับ30
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กวาดบ้านมึงดิ
ต้องลามกไม่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย จบคลิปเลยไหมเนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
12 นาทีแล้ว
จบคลิปได้เลย
งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วบ๊ายบาย